สวัสดีครับพี่น้องปองปลายสุภูสุคนโอ้ยปุ่นปลาจอกเอาขนาดผู้ โอ้นี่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 ได้แล้วหนึ่งนะครับนะ โอ้ใส่คลองไว้ก่อน ปึ๊บ โอ้แดงมันหูจักเนาะ บ่าวแดงเพิ่น อ่าสถานที่มาก็คือขึ้นมาทั้งนี้ครับทั้งเตางอยคือเก้า แต่เป็นทั้งเขตติดต่อกับ อ่าอำเภอภูพานนะครับ มาหากินคนละทางคนละถิ่น อืม บ่าวแดงเพิ่นก็กำลังก้มๆเงยๆ โอ้ยโอ้โห ก็มีร่องรอยเก่าๆนะครับนะของ ชาวบ้านมาหา นี่
ที่จริงมันเป็นตาอกใหม่นะเนาะมีหินเป็น
อืมร่องรอยนะครับนะ แสดงว่าแถวนี้มี มีเห็ดเผาะนะครับแต่ว่า เฮามาช้ากว่าเขา นี่ครับ ค่อนข้างที่สิเบิ่งยาก เบิ่งได้คือไปหมด มีแต่หินกรวด ตรงนั้นเป็นพรานหินงามแท้ งามดีครับโอ้โห เส้นทางนี้มันจะมาจาก เส้น นาอ่างครับเตางอยนาอ่างขึ้นมา ออกอำเภอภูพาน ออกอำเภอภูพาน ตรงนั้นก็จะเป็นสงอนหินนะครับเป็น เป็นข้างบนก็เป็น เป็นลาน เป็น แถวยาวไปเลยงามขนาดครับ ตอนนั้นสองหนุ่มตอนนี้นะสองหนุ่มก็ เริ่มสิ พักแล้วนะครับผู้สามหนุ่มน้ำผู้ เอาพึกพักปรึกษากันไปโซนใด ฮะ มันมีหูออกมันบ่
ว่าเขาทะลุกระเบิดมันเนาะ มันเท่าสูบแบบนั้น
พักดื่มน้ำดื่มท่าแล้วครับเริ่มสิบไหวแล้วครับ
ไอ้ว่าสิ่งนี้
หนุ่มกุ้งหนุ่มแดง
ถ้าฝนตกมันคืออัน มันจะพ้นเข้ามามันก็สับลากอีก
อืม
เลยนะ
ลองรอยนะครับนี่ ขวดน้ำ เป็นไงถามความรู้สึก ห้าร้อยนี่แพงบ่ <laughs> กิโลละห้าร้อยนี่
บ่แพง หายากเดี๋ยวไปหาของในว่างคาเขาบอก
อืม นี่ครับ ส่วนนี้ก็พักพักเบรกพักเบรก
จังหน่อยจะซื้ออ่อยนะครับ
ลุกดังลุกนั่งแล้วอยากอยากหน้ามืดหาง
สิพี่อ่อยแล้วครับ
คนบ่เคยมาป่าครับ ใส่กางเกงขาสั้นมาครับ ยุงก็หลาย ต้องพร้อม นี่ครับโอ้ป่างามขนาดเนาะเป็นพลานหินเนาะ งามงาม กลางเต็นท์เนาะ
เขากลัวเขาได้บอกเขายังกลัวนะ
ยาม
ว่า
ต้องได้แล้ว
ว่าหาจนสุด นี่
อ่ะเริ่มออกหาอีกแล้วครับ เก็บไปเรื่อยๆครับบองละอันสองอัน
ในบ้านที่ว่าหมา
เลาะเข้าบ้านดีกว่า
โลกเขาบ้านเนี่ย
ไปเลยบ่ได้เลยก็
โลกเขาในบ้านนั่น
ลายขนาดแล้วนี่เสือขาวๆนี่แม่นหมดแล้วนี่
อ้าวโน่มาเท่าเนาะนี่ไง
<laughs> นี่ครับ ข้างหลังก็ตามกันมาติดๆนะครับนะ หนุ่มแดงของเราก็ยัง ไม่ละความพยายามเพิ่นว่า มื้อนี้ต้องกิโลสองกิโลบ่ล่ะแม่นบ่ปลา
ธรรมดาธรรมชาตินะ
แม่นบ่ฝีมือระดับนี้แล้วแม่นบ่
โอ้โหปกติ
เรื่องปกติแม่นบ่
เรื่องเล็กน้อย
เล็กน้อยถึงปานกลาง เข้าแล้วครับเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เราก็สิแยกย้ายกันหานะครับ แล้วจึงสิมาสรุปผลตอนพุละ เดี๋ยวจะเข้าไปนี่อ้อมผมเด้อ
โอ้โอ้
อ้อมหารถ
อืม
ล่องรอยเขาเนาะ
เป็นหมูคุด นั่นแหละบอกเขาว่าเอาเอาเสียมอัน ครัวหญ้ามาเหียไหน เสียมครัวหญ้าบางๆแล้วก็ คือพยายาม
มันบ่มีต้นจิกต้นหยังมันบ่
เออมีตัวจิก
มันบ่อยากอยู่
แต่นี่มันต้องเป็นต่อ
ต้องมาหาต่อแท้เลยเนาะ
อืม
นี่นะครับ ต้นจิกต้นชาติต้น ย่างพวกนี้เนาะ ร่องรอยเขากับมาหาคือกัน ครับมันก็ของนี้มันก็มาให้มันมัน ซึ่งเขาก็หาได้ช่วงระยะหนึงแล้วนะครับนะ แต่ก็ บ่ได้เท่าที่ควรนะครับแต่ก็ได้พออยู่พอกิน ซึ่งก็แยกย้ายกันหาคนละที่มานับกันสี่คนก็ เดี๋ยวสรุปผลให้ฟังนะครับว่า ได้ส่ำใด อากาศคนมื้อนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับนะ ซึ่งก็ ต้องมีน้ำนะครับ เตรียมน้ำนะครับ รู้สึกเหนื่อย ก็พักนะครับหิวข้าวก็กิน นี่ มีแต่ห้อยเพิ่นขูดเพิ่นนะครับ เขาก็มาหาคือกันครับ เดี๋ยวสิ เมื่อรวมตัวกันแล้วก็สิสรุปให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับนะว่า ได้หลายส่ำใดนะครับ สถานการณ์แบบนี้ก็คือสิบ่ได้หลายปานใดแต่ว่า มาสี่คนนะครับก็ แยกๆกันหาก็ ถ้าว่าส่ำกินก็คือสิพอได้กินอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวจะไปบงไม้อีก นี่ก็มาเป้าหมายใหม่แล้วนะครับนะโอ้ยไหน คอยหาไปเรื่อยๆมา ตรงย้ายไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็ นี่ ชาวบ้านก็โอ้มาแต่อำเภอศรีสงคราม โอ้นครพนมนะครับนะ มา ส่วนทีมเฮาก็ ลองมาหาลองเบิ่ง ว่าสิได้พอกินพอแกงอยู่บ่ โอ้ดินมันมันดินมันอ่อนกว่าหันบังเฮาลงแรกอยู่เนาะ คือคือคือ นี่ก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้ว โอ้รถ รถออกมาจากป่านะครับ มันแม่นคันนี้บ่ โอ้มีคนลงรถอีกครับลงวงจอดรถนะครับเป็นไม่ยิ่ง ห้วยเฮิงอะไรหิวข้าวแล้วพ่อบ่พ่อเมื่อบ่ เฮ้บ้าว เป็นอะไรได้บ่ ได้อยู่บ่
อันนั้น
อืม
ดึงเอาต้นอันนี้ไปนี่ ได้อยู่บ่เนี่ย
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้ฮักทำโอ้จะได้นี่
ฮักก็ได้ปลูกได้อยู่
บ่ให้หรอกฮัก
บ่ ใส่เป็นอะไรได้อยู่บ่ครับ
ว้ายใคร
บ่พ่อเมื่อแล้วบ่ โอ
ได้อยู่บ่ผู้ใดเจ็ดแปด้ขีดนี่ละ
คือหมานแท้
โอ้ยอันอยู่เบาๆเลยเบ้อนี่
หึ
ปกติได้หลายกว่านี้มันนี้มาจากมาสายจะน้อย
มาสายเนาะติด ภารกิจในเฮือนเนาะเฮ็ดเวียกในเฮือน
เออได้อยู่นี่
อืมโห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 
พอได้กินได้แกงได้ล่ะ
โอ้
หาจักน้อยก็ได้ฮอลโลก็ห้าร้อยเลยนี่
มานแท้เจ้า ลึกลี คุณเด้ สองคนนั่นเด้เป็นไง ป้าโหโหโห
ตายแห้งชะอะไรเนี่ย
ลงมารวมกันแล้วก็สิได้เมื่อละสายแดงเจ้าเนาะ
อืมเอานี่ อืมได้แล้วผม อืม
โอ้ใส่ใส่ใส่ถุงมาเบิ่งนู้นหาถุงถุง
เอ
ปลาของของเจ้าบ่นี่
๊ แม่น
โอ้ ของบ่อกุ้งกะโอ้สมพอยังอยาก มาแต่ผู้ประเทศนอกผู้เนาะ มาเพื่อหาเฮ็ด อย่างเดียว ฮะ เอาเอาเอาเห็นยังเห็นเห็นยังอีกนะ บ่
มาแล้วกระสะบ่ สะแม่สะ สะแม่หายหายหาย หายนี่นี่นี่ปลานี่
อ๋อโถ โอ้โหโอ้ โอ้
อืม
อืม
ได้ได้ได้อืม
โอ้สองคนนี่มาแน่เนาะ ใส่ใส่ใส่เบิ่งนู้นรวมเลย ฮะ
นี่นี่โอ้ เอออืม
โอ้จะย้ายกันนะเฮ้ย
อืม เว้ยนี่
อ๋อ
ได้หลายเลยไปพ่อให้ละมาเลย
ไป
โอ้
ไปไป
ไปไป
หิวข้าวแล้วนี่ วันนี้เราก็สิพากันเมื่อเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ปวดหมูด้วย
ใส่ๆเบิ่งนู้ครับเบิ่งนู้ ปอป่าจอก
เอาเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้หน่อยละ
ไปไปไป นะครับในเวลาสองชั่วโมงนี่เฮาก็ อืม ก็มาก็ นี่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 แม่นมันเลยนี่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 เห็นบ่นี่นี่
นี่บอนี่นี่บอนี่บอ
เออเออ
โอ
นี่นี่
้
ควัดเบิ่งนู้นบัดนี้รอบบริเวณนี้นะ
พวกไข่มันน้อยนะ
ใครก็คูด กุ้งกุ้งมาควัดเบิ่งแม่กุ้งนี่ นี่นี่
ไป
หาหาไปเรื่อยๆนี่หมู่มันนี่ละนี่นี่
ไป หาไปเรื่อยแล้ว ได้บ่
เฮ้ยจังมือใจเย็น โอ้แสดงว่า
ได้
เห็นบ่ แสดงว่าแถวนี้มีหลายอยู่เนาะมันออกดุอยู่เนาะ ก็จะได้พากันกลับแล้วนะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ
โลสองโล
มื้อนี้ก็พอได้กิน ก็จะได้เดินทางกลับมากินข้าวแล้วโอ้ หิวหิว ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ